แม่น่าจะมาทอด
หมดแล้วขายหมดแล้ว
ใส่ใจหมดทุกอย่าง ขอบคุณมากนะคะ
พี่หนึ่งพี่หนึ่งของผมด้วยเก้าสิบยักษ์
เหมาอะไร ไม่ ไม่ดูเลิกดูยามเลย
ใช่เอง
มาขนมชั้นเหรอ
ฉันอยากนะจะเขียนให้งดงามเท่าความ
อีกสองชุดนี้พี่นักขัน อ่าของพี่ทอนสามร้อย
เป็นโครงการถนนปูเดินนะครับ ก็คือเราเชิญชวนให้กับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่นะครับ รวมไปถึงผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับ ได้มาร่วมขายของกันนะครับ บริเวณที่ลานหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลบางปูนะครับ โดยโดยการเริ่มการขายเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่มีนะครับ ทางเทศบาลเนี่ยมี อุปกรณ์ไว้ให้ก็คือโต๊ะเก้าอี้นะครับ ส่วนอย่างอื่นนั้นตัวแล้วก็ไฟส่องสว่างนะครับ ส่วนเรื่องอื่นนะครับ รายละเอียดอย่างอื่นนั้นก็คือตัว ร้านค้าพ่อค้าแม่ค้านะครับดำเนินการด้วยตัวเองนะครับ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก
ใช่ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็จะต่อยอดไปถึง โครงการตลาดนะครับต่างๆที่อยู่ใน ริมทะเลของเรานะครับต่อไปนะครับ